หลังจากพบศพชาวโรฮิงญาถูกฝังอยู่นะคะซึ่งคาดว่าบริเวณนี้เป็นค่ายกักกันในจังหวัดสงขลาล่าสุดนะคะทางด้านที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้นำเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมถึงแพทย์นิติเวชนะคะเข้าไปสำรวจพื้นที่พร้อมตรวจสอบเพิ่มเติมและพบศพชาวโรฮิงญาอีก ยี่สิบเอ็ด ศพติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ร่วมกันเข้าตรวจสอบค่ายพักร้างบนเขาบ้านตะโละตำบลปะดังเดซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา หลังจากที่มีการขุดพบหลุมฝังศพจำนวนมากในพื้นที่และพบศพของชาวโรฮิงญาเสียชีวิตอยู่ในค่ายด้วยซึ่งเชื่อว่าค่ายพักร้างแห่งนี้เป็นค่ายกักกันชาวโรฮิงญาก่อนที่จะหลบหนีเข้าประเทศที่สามการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลในครั้งนี้รวมทั้ง ดี เอ็น เอ เป็นการตรวจโดยใช้วิธีหลักการตามหลักนิติวิทยาศาสตร์สากลในการเข้าเก็บพยานหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุและจะใช้วิธีตรวจหา ดี เอ็น เอ จากชิ้นส่วนกระดูกต้นขาฟันและซี่โครงเพื่อนำไปเทียบเคียงกับชาวโรฮิงญาที่มีการแจ้งหายในพื้นที่ โดยคาดว่าจะทราบผล ดี เอ็น เอ ภายในหนึ่งสัปดาห์ส่วนจะมีการทารุณหรือถูกฆาตกรรมหรือไม่นั้นยังไม่สามารถบอกได้
โครงกระดูกที่เราพบเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับความสูงหรือร่องรอยหรือบาดแผลที่พบจากโครงกระดูกนะครับหรือแม้แต่ในร่างกายนะครับ แต่ละแต่ละหลุมเนี่ยเราจะมีการทำหมายเลขนะครับเมื่อการทำหมายเลขประจำหลุมเนี่ยทางแพทย์ที่ตรวจศพก็จะทำหมายเลขที่ตรวจศพสัมพันธ์กับหลุมแล้วก็จะมีการทำหมายเลขที่มีความสัมพันธ์กับแบบฟอร์มแล้วจากตรงนี้หลักฐานที่จะพิสูจน์ตัวบุคคลคือการเก็บ ดี เอ็น เอ ซึ่งจะต้องมีการตัดกระดูกชิ้นส่วนบางส่วนไม่ว่าจะเป็นกระดูกฟันหรือกระดูกต้นขาก็ตามเข้ากระบวนการเก็บข้อมูลเป็นโปรไฟล์ ดี เอ็น เอ นะครับเพื่อไว้เปรียบเทียบในกรณีที่ญาติเนี่ยมาแสดงตัว
สภาพของค่ายกักกันแห่งนี้มีอาณาบริเวณพื้นที่กว้างบนภูเขาสูงชันห่างจากชายแดนไทยมาเลเซียเพียงแค่สามร้อยเมตร เส้นทางเข้าออกเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะหากไม่ชำนาญพื้นที่ โดยมีการแบ่งเป็นพื้นที่อาคารต่างๆทั้งหมดเจ็ดส่วนมีอาคารทั้งหมดยี่สิบแปดหลังประกอบด้วยโรงนอนโรงครัวห้องน้ำห้องพักผู้คุมหอคอยสังเกตการณ์ห้องอำนวยการและห้องทรมานเพื่อป้องกันชาวโรฮิงญาหลบหนี นอกจากอาคารต่างๆภายในค่ายกักกันผู้อพยพชาวโรฮิงญาแห่งนี้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ยังพบมีห้องทรมานอยู่ภายในค่ายแห่งนี้ด้วยค่ะโดยเจ้าหน้าที่ชุดแรกที่เดินทางมาตรวจสอบแห่งนี้นะคะบอกว่าพบเชือกสายไฟและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทรมานชาวโรฮิงญาค่ะ การตรวจค้นค่ายกักกันชาวโรฮิงญาในครั้งนี้เป็นการขยายผลมาจากการจับกุมชาวโรฮิงญาในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา หลังมีครอบครัวของชาวโรฮิงญามาแจ้งความกับตำรวจภูธรภาคเก้าว่ามีญาติถูกนำตัวมากักขังก่อนจะติดต่อให้นำเงินมาไถ่ตัว แต่หลังจากที่มีการโอนเงินให้กับขบวนการ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทกลับทราบว่าญาติถูกฆ่าตายเนื่องจากเพื่อนที่หลบหนีออกมาได้ได้แจ้งให้กับญาติทราบและบอกถึงที่ตั้งของจุดพักของขบวนการค้ามนุษย์แห่งนี้ ทำให้ต่อมาตำรวจได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดสามคนและติดตามจับกุมตัวมาได้แล้วหนึ่งคนคือนายอันวาซึ่งเป็นชาวโรฮิงญา
อย่างบอกว่าอยู่บนเทือกเขาติดต่อแนวชายแดนเนี่ย เราไม่สามารถที่จะปูพรมหรือใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยตรวจพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้นความชัดเจนจากกรณีคดีที่เกิดขึ้นซึ่งทางตำรวจภูธรภาคแปดภาคเก้าเนี่ยได้บูรณาการแลกเปลี่ยนข่าวสารและก็สนที่กำลังกันเนี่ยเป็นที่มาที่ไปถึงการเข้าไปพิสูจน์ทราบพบแหล่งพักพิงดังกล่าว
ตำรวจระบุว่านอกจากค่ายกักกันแห่งนี้แล้วยังมีค่ายกักกันในลักษณะเดียวกันอีกสี่แห่งที่อยู่บนพื้นที่ภูเขาเดียวกันโดยกำลังอยู่ระหว่างการขยายผลตรวจสอบต่อไป darinreporter ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน